ผมต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ ช่วงที่แล้วครับแทนต่อเลโก้จะต่อผิดมาหาเนี่ยครับทีนี้ซึ่ง ต่อดีขนาดนี้แต่ต่อ ทีใหญ่ก็ ยังไม่เสร็จดูสิได้แต่โครงสร้างนะ โอเค วันนี้ผมจะมาต่อเลโก้กันต่อนะครับ ขั้นตอนที่2ผมก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ดูท่านดูสิครับ ขั้นตอนที่2สร้างไม่เสร็จจะต้องกินน้ำแข็งไปด้วยอ่ะ เนื่องจาก ซึ่งใช้เวลานานกว่าที่คิดนะครับพอสมควรนะ มาเริ่มกันต่อเลยครับ ขั้นตอนที่2ผมต้องยื่นต่อแบบนี้ครับ หาคริสตัลน้ำแข็งก่อนนะ หาไดมอนด์ อีกหนึ่งอันนะครับ แต่เวลาผมไม่มากนะครับ ครับคลิปนี้ เดี๋ยวเราต้องได้เจอกันอีก วันที่2 Day 2นะครับ ต่อกันด้วย EP 2นะครับ โอเคเขาบอกให้ ขอโทษครับ ขออภัยครับ เขาบอกให้ต่อนี่ครับ น่าจะตรงกลางนะครับเนี่ย ไอ้เนี้ยเมื่อกี้ผมต่อเสร็จแล้วเหรอ เสร็จนะ ก็อันต่อไปอ่ะ แต่ผมต้องทำไปเคลียร์ตามขั้นตอนนี้กันนะครับ โอเค เอ้ยต้องเว้นหน่อยอะ เรียบร้อย แต่ว่านะ ผมไม่มีเวลามากนะครับ ที่ต่อกันไปอ่ะ ผมจะให้ต่อเลยแล้วกันนะครับ อ่ะเนี่ย ดูสิทุกท่าน มันก็ไม่มาเหรอเนี่ย อุ้ยหยุดเลย อันต่อไปกระจกเลโก้นะครับ กระจกมันจะยกประมาณนี้ ผมบอกเลยผมพูดว่าประมาณ 73 บาทนะครับ เงินก็73 บาทนะครับทีนี้ ผมพูดจริงไงครับถ้าอยากรู้ ก็มาคอมเมนต์เลยนะครับทุกคน ถ้าบอกความรู้สึกไงให้กดติดตามเลยนะ อุ้ย ยากอีกยากอีกอุ้ย ไม่ได้นะ เดี๋ยวก็เอาอีกอันเนี่ยเอามา3 อันยังไง อันนี้ ก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวก็ส่งใส่12 คูณเมตรนะครับ เดี๋ยวแทนหาก่อนนะ แต่ไว้กองรวมซะนั้นน่ะ แต่เดี๋ยวอีพีหน้ามาแน่ผมสัญญาถ้าทุกคนชอบก็กดติดตามผมในกันนะครับ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อคลิปใหม่ ที่มันรอคุณอยู่นะครับ ในทีนี้ผมไม่ พูดชื่อคนผิดแน่นะครับ พูดนะเจ็บคออยู่นะ easy หน่อยนะ โอเคหาอีกอันหนึ่ง ผมสัญญาเลยว่า จะลงคลิปใหม่อะครับ ใน EP 3หามาให้เลยผมสัญญา อันต่อไปอ่ะ ต่อไปตามจุดยื้อเหมือนทำการหาที่ยึดอะไรบ้างนะ เนี่ย2 เมตรนะครับเอ๊ะ2เอ๊ะ2 เมตรเนี่ย เอ๊ะ1 เมตร นี่ต้องเป็น14 เมตรนะครับ ทุกท่าน อ้าว ไงกันเนี่ย โอ้ย เกี่ยวยังไงกันเนี่ย <laughs> มันมึงมาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย โอเคใส่ นี่ไว้เป็นหนึ่งบรรทัด ก็ไม่ต้องอึ้งไปกันนะครับ ก็ ส่วนเนี้ยมันจะเป็นประมาณนั้นนะครับที่ผมประกอบ ก็ช่วงที่2นั่นนะต้องฟังเสียงจากผมเท่านั้นนะครับ ฮะเนี่ย อันนี้กดได้เหรอฮะ ไปได้ทำกันในวันพรุ่งนี้ครับ Day 2มาแน่คลิปนี้ นี่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดแน่นอน ผมขอสัญญาว่าครับจะลงคลิปแบบนี้ เอาไว้ จะต้องมาใส่ทุกจุด เกี่ยวกันอย่างนั้นเนี่ย ต้องไปที่กันเท่านั้นน่ะ เสียเวลาซะเหลือเกินครับ ไอ้ข้อต่อสุดท้ายนะ กองไม่หมดเลย อุ้ย เนี่ยครับคุณเจ้ามาเนี่ย อันต่อไปก็เป็นกระจกเนี่ยมันจะเป็นตามขั้นนี่ไงครับนี่ ใบกระจกต้อง ติด2คูนะครับ ครับทุกคน เดี๋ยวผมหาก่อนนะ ก็ จะไปตามที่ข้าหวังง่ายไงครับ อยากให้คนทุกท่านเห็น ตะปูแบบนี้หรือเปล่าครับเนี่ยผมถ่ายอยู่เลยครับ อันนี้หน้าตาเป็นอุปกรณ์ทำดอกไม้ แม่ผมทำดอกไม้ครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ทำทั้งวันนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ ไม่ต้อง สงสัยนะครับ มาต่อให้เสร็จๆแล้วกันนะ เดี๋ยวเวลาจะหมด เนี่ยครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ นี่ก็สำหรับผู้ใหญ่อายุ4ขึ้นไป ยังไปตามอายุ อ้าวคุณผู้ชมผมลืมไปผมเอาเรื่องที่หนึ่งมาใส่ เดี๋ยวก่อนนะมาหาดูอาจจะครับ คุณผู้ชมไม่ต้อง ด้วยครับนี้ เนี่ย ผมต้องต่อไปบนไปนั่นเนี่ย โอเคครับอีกแล้วเหรอ ฮะ โอเค นี่ มันก็จะเป็นประมาณนั้นเนี่ยครับ มันก่อไว้อ่ะ โอเคสงสัยว่าจะหมดเวลาครับ ก็จะบ่าย 2:40 นครับ คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยอีกไปเลยครับ ผมมีเวลาไม่มากต้องต่อ แล้วก็หยุดต่อเวลาบ่าย 2:40 น.ดูเหมือนสงสัยว่าฉันต้องหยุดต่อนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สัญญาว่าฉันจะอัปโหลด ลงคลิปนะครับ ยังขอเปลี่ยนเวลาเป็นตัก 9จะถ่ายครับ จาก 9:45 เป็น 11:15 น.ครับส่วน ชุดที่2ขอเลื่อนเป็นเวลา บ่ายโมง ขอเลื่อนเป็นเวลาบ่าย 2:15ให้กันนะครับถ่ายครับ จุดเวลาแล้วนะจะอัปโหลดเวลาเที่ยง50แล้วก็ เวลาบ่าย 2:50นะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แกก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้หมดเวลาพอสมควรแล้วครับ ครับเดี๋ยวผมสัญญาว่าจะลงคลิป ต่อเลโก้จิ๋วเลโก้จีนไททานิก อีกวันพรุ่งนี้ครับ ก็ หาก ท่านผู้ชมยัง สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้ครับเอาวิดีโอนี้ไม่สร้างสัญญาณอย่างนั้นจะสร้างให้คนที่มีอายุ4 ปีขึ้นไป ตอนเด็กๆที่มีอายุ4 ขึ้นไปครับเนี่ย วิธีต่อเลโก้14 บวกครับ เนี่ยจะต่อเสร็จทันไหม เสร็จกี่มันก็ไม่เยอะครับแล้วเจอกันใน EP 2ครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ บ๊ายบายสวัสดีครับคุณผู้ชม